สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม 7 ที่นั่ง SUV ดีเซลเทอร์โบออโต้มาฝาก 1 คันนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชน คันนี้กับ Captiva นะครับ ปี 2009 นะครับ เป็น 2.0 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ขับ 4 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ไม่เคยชนเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ คันนี้ตัวท็อปเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ ได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ใครที่สนใจนะครับ ภายในงามมากๆ สวยพร้อมใช้เลยนะครับ เอกสารครบถูกต้องนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ 4,700 โดยประมาณผ่อนได้ 4 ปีนะครับ และคันนี้ก็ใครสนใจนะครับ เครดิตดี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ สด 179,000 บาทนะครับ รถสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่หารถครอบครัว SUV ดีเซลเทอร์โบออโต้นะครับ จัดไปครับ 179,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าใครชอบนะครับ มาชมดูได้นะครับอยู่มีนบุรี จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ อย่าลืมนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ รถสภาพงามจัดราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เข้าใจเชฟโรเลตนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เบาะคนขับปรับไฟฟ้า รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ เป็นดีเซลออโต้เทอร์โบนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ และคันนี้นะครับเป็นเชฟโรเลตนะครับ ยอดจัดของเชฟจะน้อยหน่อยนะครับ ใครจะออกรถคันนี้ก็เตรียมงบไปประมาณ 30,000 นะครับสำหรับการออกรถนะครับ แต่ท่านก็จะผ่อนสั้นนะครับ แล้วก็ผ่อนเบา 4,700 โดยประมาณผ่อนได้ 4 ปีนี่แหละครับ ก็ลองคำนวณและตรวจสอบดูได้นะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถดีๆมาฝากนะครับ เน้นเลยครับว่าคันนี้สภาพงามจัดราคาดีจัดไม่เคยชนนะครับ ไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นเครื่องดีเซลออโต้เทอร์โบนะครับ รถสวยจัดสภาพดีจัด หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตามกลุ่มต่างๆของเชฟนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะและที่สำคัญก็ยังมีอู่มีอะไหล่นะครับ หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องของไม่มีศูนย์อยู่ในเมืองไทย ที่แน่นอนก็ยังมีคนใช้งานอีกเยอะนะครับ และก็ซ่อมบำรุงดูแลตามปกตินะครับ อะไหล่มีนะครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครชอบและมาทางเชฟอยู่แล้วนะครับ จัดเลยครับ สุดคุ้มนะครับ ตัวนี้แอร์3แถวนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบายนะครับ เป็น 7 ที่นั่ง 3 แถวนะครับ ภายในสวยสะอาดมากๆเลยนะครับ เบาะหนังสภาพดีจัด ราคาก็งามจัดด้วยครับ ทั้งสดและผ่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบที่สำคัญคือความเข้าใจนะครับสำหรับเชฟนะครับ โดยรวมเป็นรถสวยสมบูรณ์น่าใช้ขับได้สบาย